เฮ้ย มันจับแมงอะไรไม่รู้ขึ้นมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน นี่ ไอ้ปู เฮ้ย นี่อุ้ยมันจะหนีบเรา โมเมเล่าเรื่อง channel มันจับแมงอะไรไม่รู้ขึ้นมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน นี่ ไอ้ปู เฮ้ย เห็นไหม อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กลับ นี่นะคะ ปูหนีบอีปีนะคะปูนาปูนา แดงขาวเชียว ป่ะ ตอนนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 ตัวน่าจะ6นะ อยู่เนาะ ป่ะไปขุดหลุมต่อไปกันค่ะ อยู่ตรงไหน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็จะพาทุกคนนะคะมาขุดปูกันเจ้านะคะ แต่ว่าตอนนี้การที่เราจะขุดปูเราต้องเดินหาลูกปูก่อนนะคะ กลางทุ่งนาค่ะ เดี๋ยวเราก็ หาลูกมันก่อนนะคะทุกคนว่ามัน แบบ มันมีรูอยู่ตรงไหน นี่ ทุกคน เราเจอรูปูแล้วค่ะ มี3รูแน่ เดี๋ยวเรามาลองขุดกันค่ะ เลยปู นี่ คุณจะหนีไปไหน ไอ้ปูน้อย อุ้ยอุ้ย นี่ ค่ะ ตัวที่สอง เฮ้ยตัวที่สองมาแล้ว โอ้โอ้ นี่ค่ะทุกคน ปูหนีบอีปิตัวที่สองมาแล้วค่ะ กุ๊ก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 แขน นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Mission Impossible มากค่ะเราได้ปูนะคะเต็มขวดเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปนับกันว่าวันนี้ได้ปูกี่ตัวค่ะไปกันเลย เฮ้ยทุกคนดูสิเมย์ถ้าที่เมย์นับได้นะประมาณ20กว่าตัว